อ้าวพี่นพ
ฮะ
ซื้อกระบะมาอีกแล้วเหรอ
ดูด้วยแต่งเต็ม
เอ้ย
เกรดมาครบ
<laughs>
diffuser มาครบทุกแบบ
โอ้โห
<laughs> จะบ้าเหรอมันไม่ใช่สไตล์
ครับ อ้าว เหรอ
เออขับไม่ได้ไปลองขับมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
มองกระจกหลังไม่เห็น
เอ้าทำไมอ่ะเพราะอะไรฟิล์มดำเหรอ
ดูสติกเกอร์เต็มเลย
อ๋อ เออเออเออสติกเกอร์
แล้วจริงๆนะพี่เห็นแบบกระบะเยอะมากเลยอ่ะมันจะติดแบบพวกคอกเคยเห็นมาคอกคอกตู้ทึบอ่ะ
อ๋อโต้ส่งของไง
เออพี่ยังงงอยู่นะเขาขับกันได้ไงวะ
เขาก็มองกระจกข้างไง
เออต้องมองกระจกมองข้างอย่างเดียวกลายเป็นข้างหลังเป็นจุดบอด
ใช่
เออนี่ก็กระบะเพื่อนพี่พี่ก็เลยแบบยืมมา
อ่ะ
พอดีพี่มันสายไอทีอยู่แล้ว
เฮ้ย
เราต้องมีวิธีแก้ปัญหาให้เพื่อนของเรา
ทำไง
เฮ้ย นี่กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ที่เปลี่ยนกระจกมองหลังเนี่ยให้เป็นหน้าจอมองข้างหลังได้ด้วย
เอ้ามันต่างกับทั่วไปยังไง
มันเป็นหน้าจอที่มีกล้องบันทึกได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังแล้วก็เป็นกระจกปกติได้เป็นกระจกทัชสกรีนเป็นจอทัชสกรีนบันทึกด้านหลังก็ได้
เฮ้ย
เยอะเหลือเกิน
ไปดูกันดีกว่า
ไปแกะกล่องแล้วเดี๋ยวเรามาติดตั้งกัน มามาแกะกล่องท้ายกระบะกันดีกว่า
เฮ้ย
ได้อารมณ์ดีได้อารมณ์นี่เลยกล้อง
นะ
เจ็ดสิบ ไมล์ตัวที่พี่บอก Dash Cam รุ่น S ห้าร้อย นี่มันคือจอและมันก็คือกระจกที่พี่บอกไป
อ่ะฮะ
และดูสเปคใช้เซ็นเซอร์ของ Sony
เฮ้ย
ตัว STARVIS สอง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดห้า แล้วก็บันทึกภาพตัวนี้นะได้ เอช ดี อาร์ ด้วย
เอช ดี อาร์
เอช ดี อาร์ ที่สำคัญความละเอียด สาม เค
โอ้
โคตรชัดแน่นอนแกะกล่องดูกันเดี๋ยวนี้ถือว่าไม่แพงแล้วนะกล้องรุ่นนี้
เออ
นี่ ชวบนะสะท้อนเลย
เออกระจกเลย
เป็นกระจกปกติแต่พอเราใส่ฟงใส่ไฟอะไรเสร็จปุ๊บเราทัชเนี่ยเราสามารถแบ่งได้นะคือให้กล้องหลังเป็นครึ่งหนึ่งกล้องหน้าครึ่งหนึ่ง
อืม เฮ้ย
กล้องหลังแบบเท่านี้กล้องหน้าแค่นี้
เฮ้ย
ทำได้แล้วติดตัวนี้นะไม่ต้องติดกล้องหน้าแล้ว
เอ้า อ๋อเขามีกล้องหน้ามาให้
ใช่เขามีกล้องหน้ามาให้ก็คือเสียบสายทีเดียวจบซ่อนให้สวยๆก็คือเหมือนของเดิมโรงงานใส่สวมทับอันนี้ก็ไม่ต้องยึดไม่ต้องเจาะรถมันเป็นยางเลย
โอ้โห
ก็คือไปหนีบเก็บจบอันนี้พี่ว่าดีอันนี้พี่ว่าดีใส่เมมด้านบนได้ตรงนี้แล้วก็มีช่อง
เออ ง่ายนะ
ดี ซี in แล้วก็มี เอ วี in ก็คือไว้ใส่ตัวกล้องหลังและที่สำคัญนะมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวแต่เขามี capa ตัวเล็กๆที่เอาไว้บันทึกพวกเวลาอะไรต่างๆสามารถใช้ฟังก์ชันที่แบบสมมติจอดกระบะทิ้งไว้ฮะ
อ่ะ อ่ะ
มีคนมาชนหรือมาใครนะขโมยไฟท้าย
อ่ะ
นี่นี่นี่รุ่นนี้กำลังฮิต
อ๋อ
ใช้เวลาถอดแป๊บเดียวที่เพิ่งออกข่าว
เอ้ย เออ
เนี้ยมันก็สามารถช่วยบันทึกได้สมมติใครมายุ่งตัวรถรถมันสั่นใช่ป่ะ
เออ อ่ะ
มันก็จะบันทึกภาพทันทีเราก็เห็นหน้าคนร้ายแล้วที่มาถอดไฟรถเรา
เออเว้ย
อันนี้ถือว่าดีเหมาะมากสำหรับรถกระบะ ในกล่อง มีที่จุดบุหรี่ก็คือที่แปลงเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็พวกสายไฟเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดีกว่าไป นี่ติดเลยแค่เกี่ยว
แค่เนี้ย
เอ้า
เอ้า
ติดเลน
ติดเลนส์ทำไงอะต้องถอดเหรอ
นี่ไง โอ้
เออ
แค่นี้จบ
เออว่ะสะดวกเนาะ
สะดวกคือเขาคิดมาแล้วแหละว่าเฮ้ยมันจะต้องมีตรงมีติดอะไรหรือเปล่าแล้วก็เลื่อนเอาเลยแล้วก็เกี่ยว ปุ๊บ
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
ไม่ถึงนาทีเลยนะเนี่ย
ใช่ที่เหลือก็เดินสายไฟก็แค่ซ่อนขอบตรงนี้แล้วก็มาเสียบที่จุดบุหรี่ก็เสร็จแล้ว
โอ้แค่นั้นเสร็จเลยเนาะ
ใช่ส่วนกล้องหลังก็เหน็บไปแล้วก็ติดเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอไล่เก็บสายไฟก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลองเทสกันว่าใช้งานจริงดีหรือเปล่าไป ก็ตรงนี้เราเดินสายขึ้นมาเลาะด้านบนเสร็จนะครับทีนี้ตัวกล้องหลังอ่ะเราจะลอดไปใต้ตามซุ้มล้อเพื่อจะไปติดตามป้ายทะเบียนหลังนะครับตรงนี้มันจะมีรูอยู่เราจะต้องถอดแผงตัวนี้ออกสำหรับรถกระบะนะครับก็พอถอดออกเสร็จมันจะมีรูไม่ต้องไปเจาะรถเพิ่มนะมันมีรูให้อยู่แล้วก็สอดเข้ารูเดิมอันนี้เดี๋ยวเราสอดได้เดี๋ยวเราดึงสายไปด้านหลังรถกันครับ อ่ะตรงนี้เราก็เดินสายลอดลงมาใต้คานนะครับแล้วก็มัดเก็บสายให้เรียบร้อยตัวนี้เราก็จะได้ตัวขั้วต่อแล้วใช่ไหมเสียบกล้องหลังเข้าไปเลยครับ ชเวฟปึ๊บ ติดเองได้ง่ายๆหรือถ้าติดไม่ได้จริงๆเนี่ยตอนนี้ เจ็ดสิบ ไมล์ก็มีศูนย์บริการแล้วนะสามารถไปให้ศูนย์บริการติดตั้งให้ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากติดเองแบบผมก็ลองดูคลิปแล้วก็ทำตามเนี่ยครับผมก็แกะเลยมันจะเป็นกาว สาม เอ็ม สองหน้านะครับปึ๊บแล้วเราก็หามุมแปะครับอันนี้ผมเล็งมุมไว้แล้วว่าจะติดประมาณไหนเล็งให้ดีๆแล้วก็หาจุดแปะไปนะครับเรียบร้อยอยู่แล้วตัวนี้เช็ดทำความสะอาดให้มันสะอาดก่อนมันจะได้ติดแน่นๆนะครับตัวกล้องเนี่ยสามารถซ่อนได้เลยอย่างตัวนี้มันมีตัวค้ำใช่ไหมเราก็ซ่อนไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะขันน็อตตัวนี้ให้มันปรับระดับอยู่ในตำแหน่งที่พอดีไปดูภาพด้านในกันปะ เนี่ยเรียบร้อยก็เดี๋ยวลองเปิดรถดูนะครับปึ๊บ นี่หันมาดูจอกันก่อนสายตัวนี้เดี๋ยว cable tie รัดอีกหนึ่งเส้นมันจะได้ดูเหมือนเส้นเดียวก็ได้เรียบร้อยนะจากกระจกมันกลายเป็นจอได้ นี่ โคตรชัด ชัดแบบชัดมากชัดปะ
ชัดโคตรโคตร
ทีเนี้ยไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะไปถอยชนอะไรถอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมองเห็นทั้งหมดส่วนตำแหน่งกล้องอ่ะก็ปรับเอาอิสระเลย
เออเออ นะเราอยากได้แบบไหน
ใช่อยากจะติดนู้นอยากติดติดตรงไหนก็ได้แต่จริงๆรถคันนี้มันมีกล้องถอยหลังแหละผมมองว่าติดไว้ต่ำๆอย่างเงี้ยดีเพื่อที่จะเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ่ายป้ายทะเบียน
ดู เออใช่
ถ้าสมมติมีใครมาชนเราเงี้ยตรงเนี้ยเป็นมุมที่เห็นป้ายทะเบียนดีที่สุดติดข้างล่างแล้วเมื่อกี้เห็นนะพี่ติดเหมือนชนค้ำเลยฮะ
เห็นเลย อืม อ่าใช่
ดูดิภาพไม่เห็น
เออไม่เห็นเลย
องศาคือดีมากหนึ่งร้อยสามสิบกว่าองศาจบแล้วก็เมนูตัวนี้สับเป็นกล้องหน้าได้ นะมีกล้องหน้าบิดได้ปรับได้ต่างๆ
อุ้ย
ซึ่งตัวกล้องตัวนี้มันก็อยู่ทางด้านหลังเราอยากจะปรับเฟรมอะไรต่างๆ เราสามารถปรับได้ผ่านตัวแอปเลยหรือใช่ไหมเป็นไงกล้องหน้าก็เห็นกล้องหลังก็เห็น
เออ เออ
เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ หรือว่าจะแบ่งครึ่ง
เอ้ย
เฮียเนี่ยโหมดการแสดงผลแยกซ้ายขวาได้เลย หรือเต็มจอเอากล้องหน้าเต็มกล้องหลังเต็มได้ทั้งหมดอันนี้คืออยู่ที่เราเสร็จแล้ว ถ่ายรูปก็ได้นะ นี่กดถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เปิดไมค์ปิดไมค์ได้หมด
โอ้ยชัดมากอ่ะ
ดูรูปย้อนหลังเห็นนะมีเฝ้าระวังที่จอด
เออ
ภาพถ่ายดูวิดีโอดูวิดีโอฉุกเฉินใช้ง่ายนะ
ง่ายง่ายจริง
ใช่ใช้ง่ายแบบง่ายมากเนี่ยการตั้งค่าบันทึกอัตโนมัติตั้งค่าระบบ อันเนี้ยเราอยากจะเอาแบบไหนคือเซตได้หมดเลย หรือถ้าบอกว่าโอ้ยพี่ผมอยากให้มันเป็นกระจกปกติได้ไหมก็ทำได้ก็คือแค่ปิด
อ่ะ ปิดไงอ่ะ
เนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยก็คือกดปุ๊บกลายเป็นกระจก
เฮ้ย
พี่ก็ดูกระจกปกติได้
โอ้โห เฟี้ยวเออดีว่ะสะดวก
แตะปุ๊บ
เป็นกล้อง
แตะปุ๊บ
ปิดโอ้โหสะดวกสบายนะ
ใช่ แล้วมันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งอันนี้เจ๋งมากพี่บอกเลยก็คือสั่งการด้วยเสียงได้ สมมุติเราขับรถอยู่อย่างนี้อุ้ยเจอเหตุการณ์อะไรข้างหน้า take photo เป็นไง ถ่ายรูปเลยโคตรสะดวก หรือสมมติเราถอยรถอยู่ใช่ป่ะ show rear camera อ่ะดูข้างหลังได้อ่ะอยากจะกลับมากล้องหน้าก็ไม่ต้องมานั่งกด show front camera อ่ะกลับมาเลย อันเนี้ยโคตรเทพ หรือจะทำให้เหมือนแบบบันทึกวิดีโอด้วยก็ได้นะ lock the video เป็นไง มันก็จะสามารถบันทึกแล้วก็ล็อกตัววิดีโอตอนนี้ก็คือให้มันถ่ายแล้วก็เก็บลงฟุตตัวนี้ได้ อันเนี้ยใช้งานโคตรสะดวก เหมาะสำหรับคนที่แบบกำลังขับรถอยู่จริง ๆ คือกล้องอ่ะเราก็ต้องให้เหตุผลนะว่า ถ้าเกิดมันมืดแบบมืดเลยอ่ะ
อ่ะ
บางทีมันก็มองกระจกข้างหลังไม่เห็นใช่ไหม
อ่ะ ใช่
เราก็ปิดเป็นกระจกปกติ แต่เอาตรงๆนะถ้ามันมืดขนาดนั้นนะปิดเป็นกระจกก็มองไม่เห็นอยู่ดีเลย
เออ จริง
เออซึ่งพี่ว่ามันสะดวก
สะดวกจริง
ใช่ แถม
แถม
ต่อแอปได้นะครับ
เออต่อแอป
เดี๋ยวเราไปลองเล่นกับแอปดีกว่าไป นี่เลยพี่ก็ดาวน์โหลดแอป เจ็ดสิบ mai มาใช่ไหมแล้วก็เลือกหาเลยชเวฟ 70mai S ห้าร้อย ก็คือตัวที่ติด
นี่ ตัวที่ติด
กดเข้ามาปั๊บ
อ่ะฮะ
นี่ทำงานแล้วมองเห็นภาพทั้งหมดเลย
อุ้ย
ใช้ง่าย
เออ
แล้วเราสามารถเข้าไป setting ได้เลยนะว่าจะเอาโลโก้ไหมจะเอากี่ refresh rate อันเนี้ยถ้าอยู่ในไทยอ่ะไฟบ้าน เอ ซี บ้านเรา ห้าสิบเฮิร์ตซ์ก็ปรับเป็น ห้าสิบเฮิร์ตซ์ภาพมันได้เป็นกระพริบ
อ่า
อ่าตัววิดีโออยากให้เป็นคลิปความยาวเท่าไหร่ สอง นาที สาม นาที หนึ่ง นาทีอ่ะพี่เอา สอง นาทีแล้วกัน แล้วก็ time lapse parking อยากเปิดไหม emergency อยากเปิดหรือเปล่า อัดเสียงหรือเปล่าก็สามารถเซตได้ เปิดปิดโทนลำโพงดังเบาขนาดไหน Record Audio เอาภาษาอะไร มีให้หมดเลยนี่มีภาษาไทยด้วย
เออภาษาไทย
เป็นไง เจ๋งมากเนาะ
เออเจ๋ง
แล้วก็พวกนี้ Auto Power Off สามารถเซตได้หมด Format Memory Card อะไรต่างๆ ก็อันนี้เสร็จแล้วใช้งานง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก
โอ้
จบ
แล้วชัดมากเลยเนาะในแอปเนี่ย
ชัด โคตรชัด ไม่ได้ชัดแค่ข้างหน้านะ
โอ้
กล้องหลังก็ชัด
อุ้ยกล้องหลังเหรอ
อันนี้พี่ลองกดให้ดูกล้องหลัง นี่กำลังสวิตช์อยู่โอ้โห
โอ้
แล้วดูมันติดค้ำนิดนึงใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเราไปปรับกล้องลงนิดนึง
อืม
จบสวยแถมเห็นป้ายทะเบียนทุกคันต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวใครมาจูบท้าย
เออ
เออจบเอางี้เดี๋ยวไปลองใช้จริงกันดูดีกว่าว่ากล้องตัวนี้ชัดหรือเปล่าไปดูภาพกันครับ เป็นไงภาพโคตรชัด
เออชัดจริง
ชัดแบบชัดเลยเพราะว่าเขาใช้เลนส์เป็นตัวเลนส์ Starlight ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยเออ
เหรอโอ้
ทีนี้กล้องหลังโดนน้ำไม่ต้องห่วงนะ
เอาทำไมอ่ะ
มันกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์อารมณ์แบบว่าจะเจอโคลนเจออะไรสาดอ่ะเอาน้ำล้างได้เลยจบ
เออ โอ้เออว่ะดีดีดี
เสร็จเรียบร้อย ถือว่าดีถือว่าดี
ใช่
แถมภาพที่แม่งชัดขนาดนั้นอ่ะพี่ชอบตรงที่พอเวลามันย้อนแสงพระอาทิตย์อ่ะ
อ่ะ
มันเป็น HDR มันไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยภาพตรงนี้มันจะมืดภาพตรงนี้มันสว่างมันปรับให้หมดเลย
เออใช่เวลาเข้าที่มืดๆมันไอ้นี่เองนะปรับความสว่างเอง
ใช่มันปรับให้หมดเลยแล้วก็เล่นง่ายคือจะไม่จำเป็นต้องไปต่อแอปก็ได้อะเพราะว่าจอมันใหญ่มากนึกออกใช่ไหม
อืมใช่
อย่างรุ่นอื่นเงี้ยจอมันเล็กๆมันอาจจะแบบเฮ้ยใช้ลำบากต่อแอปดีกว่าอันนี้กดเลยหน้าจอ
ใช่
touch screen เก้าจุดสามห้า นิ้ว
อือหือ
ไม่ธรรมดาและยี่ห้อ เจ็ดสิบ ไมล์พี่รีวิวไปหลายตัวแล้ว
ใช่
รถพี่ก็ใช้ เอ็ม
อืม
สี่ พี่ก็ใช้โอ้โหใช้ทุกคันเรียกได้ว่าคุณภาพเกินร้อยพี่ใช้มายังไม่เคยเจ๊ง
อืม
ประกันปีหนึ่งส่วนใครที่แบบว่ากลัวซื้อไปโอ้โหพี่รื้อขนาดนี้ผมทำไม่เป็นเขามีศูนย์บริการแล้วอยู่รามอินทรากมสิบสี่สามารถไปติดตั้งที่นั่นได้
โอ้โหสะดวกเนาะ
สะดวกสะดวกก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่แบบขับกระบะขับรถตู้รถคอกและมีปัญหากระจกมองหลังมองไม่ได้อยากจะใช้กล้องหลังเป็นกล้องถอยมองหลังหรือว่าจะบันทึกภาพทั้งหน้าทั้งหลังพี่ว่าตัวนี้จบ
เออ
ราคาดีแถมแบบรอช่วงโปรโมชั่นนะสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ฮะมันก็มีโปรลดโอ้โหเหลืออยู่แค่ไม่กี่พันคุ้มคุ้ม
อ่ะ เออคุ้มจริง
ไปละประมาณนี้แล้วกันรอบหน้าพี่จะไปรีวิวรถอะไรไหมเนี่ยรอบหน้าเครื่องบินเลยไหม
อ่ะเครื่องบินเลยดีกว่า
เอ่อรถยนต์รถสปอร์ตรถกระบะ เจอกันเครื่องบินไม่รู้จะมีกล้องติดหน้าหลังเครื่องบินหรือเปล่าเผื่อเครื่องบินมาชน
เฮ้ย เฮ้ย
ใครชอบยังไงคอมเมนต์กันมาแล้วกันไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ซิ่งก่อน
เฮ้ย
สับปัดระเบิด
อ๋อ
โอ้รู้จักเปล่า
อ๋อตุ้นตุ้นตุ้น
ตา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 
<laughs>
In this train, years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes.